ดึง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  ใจ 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 นาริตะน้อย ใจ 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 หอมเลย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  หอมเลยหอมเลยหอมเลยจุ๊บนี่ นี่ หอมนี่นั่นหนูนะ มันเก่งเอ้ยเออคือเก่งแต่ว่า คือเก่งแต่ว่าร้านพะลุงฮะคือเก่งแต่ว่า เออ อืม จ้า เออ ดึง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  อืม อืม ใจ เออ ใจ ใจ ชุด ชุดนี่ ชุดนี่ ชุดนี่ชุดนี่ อืม อืม อี นั่นน่ะอืม ใจ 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 ใจใจใจนี่ ดึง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  ดึงดึงดึง ดึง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  นี่ ดึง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  ตะ ตะ ตะหอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลย หอมเลย ใจ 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 ใจใจ ดึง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  ดึงดึงดึง ดึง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  ดึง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 นี่เห็นนะ ดึงดึงดึงเออเต้นเลยเต้นเลย เต้นเลยนะหนูนะเต้นเลยเต้นเลยดึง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  ดึงดึงดึงนี่ เอาเอาเอา
โอ้
ดึงดึงดึง ดึงดึง
ตุ๊กตาทรายก่นมาลูก
ดึงดึงดึงนี่ นั่นหนูนะ นี่ดึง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 
ดูนาริตะค่ะ นาริตะอารมณ์ดีแล้วนะคะ
ดึงดึงดึงนี่ นี่นี่โอ้โห ดึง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  ไต นี่ดึงดึงดึง หันหน้าแล้ว นี่ จ้า หอมเลยหอมจุ๊บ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 นี่ นี่ หอมเลยหอมเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ โอ้เอาสู้เลย สู้กันเลยฮะ สู้กันเลยฮะ สู้กันเลยฮะเอาบ้านนี่ โอ้ ยองเลยบ้าน เอายองเลย จ้า เอาเอา จ้า หนูคนหูน่ะ
จะเอ๋นาริตะจะเอ๋
คนหู
นาริตะจะเอ๋
เอ้ยเก่งเว้ยไอ้หนู โอ้ไม่อีกว่ะโอ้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 
เอาผ้าห้องหัวให้อีโนนะ เดี๋ยวผ้า
จ้า
นี่เอาผ้าทับใส่กระไดเลยทับใส่ที่หนาๆเล็กหน่อย
ไป
มันต่ำโพด
แล้วลุงจะห้องหัวให้เด้อทันทีนะ อึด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 นี่ เอออ่ะนี่ นี่ นี่ใจเอ๋ อันนี้ จ้ะ จ้ะจ้ะ จึ๊ด อืม ใจ ใจ ดึง ดึง ดึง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  บ่นี่ ดึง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  นี่ ฟาดแล้วเต้นเลยเต้นเลยดึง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  ดึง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  ดึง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  คนหูเว้ยบ่ให้เลย เก่งคักเว้ย เอ เอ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  นี่เห็นเนอะเต้นน้ำแล้วเออ ดึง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  ดึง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  จ้า จ้าจ้าจ้า เอาจุ๊บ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 นี่ เอาเลยแบบ นี่
มือขามัน ตาเออะตาเอค่ะนาริตะ หนูมีหมู่เล่นบ่ลูกบ่ หนูมีตุ๊กตาบ่ลูก ตาเอ จุ๊บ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  หวนขาเพิ่น เอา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  เอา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  ตาเอ๋
ดึงดึงจ้า จ้า จ้านั่นหนูนะ จ้า นี่ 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 เออเออเออตีนเออเออตีนน้อยๆนะ ฮะตีนน้อยๆตีนน้อยๆนะ เต้นให้บ้างเต้นให้บ้างนะเต้นให้บ้างนะ เต้นให้บ้างนะ นี่เต้นให้บ้างดึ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 งนี่ดึงหูเลยดึงหูเลยดึงหูเลยนั่นหนูนะ เอออีหล่าเออ มันหู หูนะ หูนะ มันหู ตี ตี เนี่ยเออเออโอ้ยันเลยบัด โอ้ยันเลยบัด เออตี อืมมึงลุงเสียนให้เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวลุงเสียนให้เบิ่งเบิ่ง ลุงเสียนให้เบิ่งเบิ่ง เอา เอาดึงหูแล้วเอา เอาดึงหูแล้ว โอ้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  โอ้ดึงหูแล้ว โอ้โอ้ อืมกำแน่นเป็นแน่น ไม่หลุด รุ่นนี้
ดึงมาแห้งบ่ลูก
ไม่หลุดเนาะอีหลานเนาะ อืม มือเพิ่นกำแน่นเป็นแน่นเลย ไต้ ไต้ ไต้อี หนู อืม
ตาเอ๋ คนสวยสวยเนี่ย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดึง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  นี่ ดึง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  ดึงดึงดึง นี่ นี่หนู เออ เออถึกใจแล้วตอนยกขา ดึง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 เด้อ จ้า จ้า
อ้วนอ้วนขาเพิ่นเพิ่น
อืม
อยู่กับลุงอารมณ์ดีบ่ลูกบ่
ดึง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  อืม ในหลานนะ คนเก่งจังไหน คนหูกระดอนนะ คนหูกระดอนนะ นี่ นี่ ดึงดึงดึง ดึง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  ใจ จ้า เออ นี่
จ๊ะเอ๋ สำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วกับน้องนาริตะกับลุงเคนก็ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ